คุณมาต้องการอะไร คุณมานั่งทำหน้าอย่างนี้ต้องการอะไร คุณได้ไปแล้วนี่คุณพาเพลิน ฮะ ขนมได้ไปแล้วนี่ คุณจะเอาอะไรอีก เมื่อกี้ตอนเช็ดตัวแม่ก็ให้แล้วอะเพลินมาเฝ้าอะไรที่ร้านแม่ ฮะ มาเฝ้าอะไร ไม่รู้จักพอหรอ แล้วอยากกินขนม อยากกินอีก อยากกินเยอะๆ ใช่ไหม อยากกินเยอะๆ ไม่ต้องหยุด ไปเอาอะไร ไปเอาอะไรมาให้แม่ หยิบมาให้ถูกโน่ เอาตุ๊กตามา อย่า เอาตุ๊กตามา ตุ๊กตามาเลย ตุ๊กตา โน่ ไม่ พาเพลิน แม่ไม่ให้ เอาตุ๊กตามา เอาตุ๊กตามาก่อน ไม่ใช่ โน่ พาเพลิน หยุด ไม่ให้กิน จบ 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 จบข่าว ไปเอาตุ๊กตามา เดี๋ยวนี้หยิบแต่ถุงขนม ตุ๊กตาอยู่ไหน เอาตุ๊กตามาแลก พาเพลิน ตุ๊กตามาตัวหนึ่ง หยิบมาไม่ได้ก็อดกิน เดี๋ยวนี้เอาแต่ขนมมาก่อนเลยนะ ว่าจะไม่อารมณ์เสียนะ นั่งลง อย่างนี้ไม่ได้นะ เอะอะเอาแต่ขนมมาก่อนเนี่ย เฮ้อ เฮ้อ เดี๋ยวจะโดน เดี๋ยวจะโดน เอาไปแค่ขี้มดนี่แหละ เอาไป แล้วก็ไปนอน ไปนอนหรือจะเอาตุ๊กตาเอาอะไรมาเล่นก็ไปหมดแล้วพอ โอเค ไป หลังจากตบตีกันไปดุกันไปนิดหน่อยเมื่อกี้นี้ก็เปลี่ยนเสื้อผ้าใส่ให้แล้วนะคะ น้องก็มานอนแล้ว อ่ะ นอนรอป๊าไป เดี๋ยวแม่ขึ้นไปปิดร้านก่อน แล้วแม่จะลงมานอนกับพาเพลิน โอเคนะ นะ นอนไปก่อนนะ อ้อนวอน อ้อนล้อ ได้ไปแล้ว อ้อล้อ ได้ไปแล้วก็อ้อล้อ อ้อล้อ ใครอ้อล้อ รู้จักเปล่าว่าอ้อล้อแปลว่าอะไร <coughs> รู้ไหม ได้ไปแล้ว ก็เตรียมตัวนอนได้แล้วนะคะ คนสวย รู้เปล่า แม่ก็จะนอนแล้ว เข้าใจไหมคะ <laughs> มองตาขวางด้วยนะ ตัวน้ำหนักเท่าไหร่แล้วตัว ดูตูดสิ ฮะ ตูดเบลเลอร์เบอร์เทอร์ เนี่ย ตูดกลมแล้ว พาเพลินตูดใหญ่เนาะ ตูดใหญ่มากเลยเนาะ ใช่ไหม พาเพลินตูดใหญ่ ทืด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  ทืดทืด
เหรอ
นี่คืออาการของหมาปวดฉี่ค่ะ ถอดขาหลังกางเกงออกก่อนค่ะ แล้วก็ผูกเอวไว้
เดี๋ยว
รอก่อน รอป๊าถอดกางเกงให้ก่อน ดูมัน ดูมัน <laughs> แล้วก็เดินไม่ได้ เดี๋ยวมันไปเปียก เข้าใจไหมคนสวย ฮะ แต่เดี๋ยวมันจะกลัวมันจะเปียกขาไงคะ อ่ะ ไป ไม่ต้องเอาตุ๊กตาไปหรอก
ไม่ต้องไปเหรอ
เออ ไม่ต้องเอาไปหรอก
แล้วโอ้ยมาไม่ลง
ใช่ ถ้าแม่ไม่ไปด้วยมันก็ไม่ลง ไป เห็นไหม มันจะมองดูให้ครบทุกคน ไปเลย อ่ะ ไปเลย ทำให้เรียบร้อย ทำให้เรียบร้อย เออ เห็นไหมมัน เลอะ อ่ะ เดี๋ยวแม่เช็ดให้แป๊บหนึ่ง ไปตามขึ้นไปเข้าบ้าน ไปเข้าบ้านเร็วๆ มาเร็ว ป๊าดับไฟแล้วเร็วๆ แม่ ไป อ่ะ อื้อหรือเปล่า หรือจะอื้อ อ่ะ ไปทำให้เรียบร้อย ไปเลย มา ไม่ต้อง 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 ไป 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 นี่ นี่ ขึ้นห้อง ไปบ้านสิ ไปเลย โอ้โห จะแวะชมนู่น แวะชมนี่ นั่นน่ะ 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 ไป ขึ้นบ้าน เนี่ย เนี่ย เหมือนมันแกล้งอ่ะ ไปแล้วนะ ไป
เออตามไปอยู่เนี่ย แวะหาลูก
อ่ะ ไป ให้แม่ยืนให้แม่เช็ด เช็ดอีกทีหนึ่ง ไม่ต้องไปไหนเอาไปแวะขนม มา มายืนให้แม่เช็ดตีนก่อนเลย มา ยืนตรงนี้ โอเค จบภารกิจ